สวัสดีครับ ต่อไปก็จะเป็นท่าดิบเพลงละหมาดอารมณ์นะครับ มีด้วยกันห้าแปด คุณครูจะหันหลังให้นะครับ แปดที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด แปดที่สองด้านขวานะครับ หนึ่ง สอง สาม และสี่ ห้า หก เจ็ด และแปด แปดที่สามนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่สี่เก็บบาร์นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดที่ห้า rocking chair หนึ่ง สอง สาม สี่ hip bump นะครับ ห้า และหก เจ็ด และแปด จบแล้วนะครับ แล้วก็เริ่มใหม่ ลองไปฝึกกันดูนะครับ ขอบคุณครับ